สวัสดีครับผมชื่อประมวลครับวันนี้ผมได้รับเกียริจากพี่นุ่มเชียงใหม่เพจหมาสเสน่ครับผมจะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่ผมได้บูชามาส่องเรือนาฟรฟ้าแล้วเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไเนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็ห้ามมีเด็กอยู่ด้วยเพราะเดี๋ยวบ้านอาจจะแตกก็เป็นได้เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเนือธรรมชาติในเรื่องกรรมาราคะผมเชื่อว่าหลายท่านก็เป็นเหมือนกันคือซื้อที่ไหนมา ก็ไม่เห็นพ้นสักเท่าไรก็เพราะบางที่และส่วนใหญ่จะเป็นพิธีไสยศาสตร์เป็นคารวะาอวดอุตรีหรือไม่ก็ไปเจอข้องเก๋ผมก็ไปนึ่งในนั้นเคยเช่ามากับห้าสิบเพจใช้ยังไงก็ไม่ทรงพ่นสักทีจนตัวพผมเนี่ยท้อใจเลยคิดว่าจะไม่เช่าเพจหน้าอีกแล้วเพราะว่าเสียดายเงินเขาบอกว่าเห็นพน้นแต่ก็ไม่เห็นพน้นจนวันหนึง่งผมได้มานั่งศึกษาเรื่องข้างหลงังไซส์เทนนและพมไปเจอเพจเพจนึงชื่อเว็บนี้คือ หมาเสน่โดยพี่นุ่มเชียงใหม่คือมีเพื่อนสายกินเหล้าสายเที่ยวนี่แหละผมมาสังเกตดูพักล่างๆเนี่ยดูมันเปลี่ยนไปถามว่าเป็นแบบนหายคือเวลาสมัยก่อนเนี่ยไปนั่งดื่มนั่งกินกันก็ไม่ค่อยเป็นที่สนใจของผู้ญิงสักเท่าไหร่พอม,มาพักล่างๆเนี่ยเมื่อนงก็ว่ามีสาวๆาวมองก็ามาจะอดจนพ่มเนี่ยแปลกใจบางครั้งได้พาไปกินข้าวจนถึงจบบนเตียงก็ไลข่ขังแต่ผมก็ไม่กล้าท่าม เพื่อนพ่อมซ่องทาคนเนี่ยเขาเมาแล้วผมก็ต้องดูลแลแล้วทีนี้ยผมเห็นล็อกเก็ตชิ้นหนึ่งลุดมาจากกระเป๋าลักษณะเป็นน้ํามันแล้วมีรูปม้าสีทองๆผมก็เลยทายรูปเอาไว้แล้วใส่คืนในกระเป๋าให้เหมือนเดิมแต่พอกลับมาบ้านผมฟันถึงผู้ญิงคนหนึ่งสถานที่เนี่ยเหมือนมันยุคบาลจาันทร์อะไรประมาณนั้นเลยครับเธอสวยมากผมก็เลยเดินตามเธอไปและสิ่งที่ผมไม่อยากเชื่อก็กคือ เธอโดนหมามีสัมพันธ์ด้วยเธอหันมามองหน้าผมแล้วก็ยิ้มให้จากนั้นผ่มก็สะดุ้งตื่นด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนขี้สงสัยก็เลยนำภาพนั้นน่ะมาศึกษาหาข้อมูลดูซอบถ่ามจากคนรู้จักแล้วมีพี่คนหนึ่งเขาเคยใช้แล้วเห็นพ้นมากแล้วความก็แตกครับแล้วพี่คนนี้เขาก็เฉลยว่าเพื่อนผมที่ไปเที่ยวด้วยกันสองสาคนนะ่ะมันก็ใช้แต่ต้องบอกก่อนว่าข้องแทนะ ค่อนข้างหายากอย่าเห็นก่นของทุกหรือคําโฆษณาจําไว้นะครับของดีไม่มีคําว่าถุกโดยลุ่นพี่คนนี้เขายอมบอกผมว่าเขาเป็นคนแนะนําให้เพื่อนๆผมเองให้ไปซื้อที่หลานหมาสเน่เห็นชัดในซ้มวันเพศนี้เนี่ยเป็นของพี่นุ่มเชียงใหม่นั่นแหละโดยเก็บหมาเซฟนางครูบาวังมาตั้งแต่หลายสิบปีก่อนแก่เก็บไว้ชุดหนึ่งแล้วก็จะแบ่งให้คนที่สนิทแล้วก็คนที่อยากช่วยเหลือเท่านั้นฟ้าผมจะได้ไมาเนี่ย ต้องจีบพี่เขาอยู่นานเพราะว่าคอกเนี่ยมีน้อยหลังจากที่ผมได้มาใช้ซองเดือนมีสาวๆเข้ามาหาตลอดจนเพื่อนๆนข้างหน้าหนา,นาให้ผมว่าเป็นเพลย์บอยมันเป็นความสุขที่บอกไม่ทูกเลยครับมันเกินฟันนะในบางคนยังหัวหน้าผมเนี่ยเขาเคยชอบสาวอยู่คนนึงโดนด่าตลอดหลังจากมีหมาเซฟนางเนี่ยเธอก็เข้ามาคุยด้วยเหมือนโดนตัวอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็จบบนเตียงแถมยังให้ห่วยให้จกลาบต่างๆมากมายกายกองเลย แต่จะเน้นไปในเรื่องความสัมพันธ์จากสศวจากเมื่อก่อนแม้แต่แค้นก็ไม่ได้จับตอนนี้เลยยายพูดดีฟ้าทุกอย่างที่เจอตอนนี้เป็นเหตุการณ์ที่ดีอย่างแน่นอนตัวผมเองก่อนหน้าที่จะบูชามาเทพนางครูบาวังผมเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องอย่างว่าเลยพักั่งเนี่ยผมมีความสุขมากเพราะชีวิตเนี่ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือวันนี้ผมจะขอเล่าแค่นี้ก่อนนะครับแล้วผมก็ขอฝาก สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจคือคุณยาวบรรทัดท่านที่ว่าทุกเพศนะจะเป็นเหมือนกันหมดที่คุณบอกว่าไม่เห็นพ้นนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาปุกเสกมาแบบไหนาเเหมือนกันแต่หมาเซฟนางเนี่ยปุกเสกโดยพระเกจิที่มีวิชาอาคมแกงก้าครับไม่ใช่ขาลาวร้าดอวดอุตลรีอย่างแน่นอนผมการันตีเราเจอกันใหม่อีกทีเดือนหน้าครับถ้าเจออะไรดีๆจะมาเล่าให้ฟังใหม่วันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ